สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะพาเพื่อนๆไปรับชม คู่หูสุดคลาสสิก ที่โลดแล่นอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน กับทอมแอนด์เจอรี่แมวหนูขวัญใจมหาชน เรื่องราวจะสนุกสุดฮาขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ใจกลางเมือง ในขณะที่เจ้าทอมเดินทางมายังเมืองแห่งนี้ พร้อมความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นศิลปินผู้โด่งดัง ในขณะเดียวกันเจอรี่ก็เดินทางมายังเมืองแห่งนี้ และกำลังมองหาบ้านใหม่อยู่ด้วย ซึ่งไปมาหลายที่ แต่เจอรี่ก็ยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจ ระหว่างที่กำลังง่วนอยู่กับการหาบ้านเจอรี่ก็เกือบกลายเป็นอาหารของเจ้านก แต่เจ้าหนูของเราก็ดิ้นจนหลุด และเจอรี่ก็ตกลงมาใจกลางสวนสาธารณะ และนั่นก็ทำให้เจอรี่ได้เจอกับทอม โดยเจ้าทอมมันกำลังตีเนียนเป็นแมวตาบอด และหาเงินโดยการเล่นดนตรีโชว์ข้างถนน นั่นจึงทำให้เจอรี่เกิดปิ๊งไอเดีย มันจึงเปิดการแสดงเจอรี่แดนเพื่อรวมดูโอไปกับการแสดงโชว์ของทอม นั่นก็ทำให้ผู้คนแบ่งเงินไปให้เจอรี่ เจ้าทอมเห็นดังนั้น จึงกะที่จะจัดการเจอรี่ที่มาแย่งความโด่งดังของมัน นั่นก็ทำให้คนที่มาชมการแสดงรู้ว่าทอมไม่ได้ตาบอด คนเลยแห่กันมาเอาเงินคืน นั่นจึงทำให้เจ้าทอมโกรธและฉากการไล่จับของทอมแอนด์เจอรี่ที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆ คนก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เป็นเวลาเดียวกันกับที่เคล่ากำลังปั่นจักรยานผ่านมา โดยเธอกำลังทำงานส่งเสื้อผ้าอยู่นั่นเอง ซึ่งเจ้าทอมที่กำลังไล่จับเจอรี่ก็ชนเข้ากับจักรยานของเคล่าอย่างจัง นั่นก็ทำให้เสื้อผ้าของเคล่าที่ต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าตกกระจัดกระจายเต็มพื้น แต่เคล่าก็ไม่ได้ต่อว่าทอม เธอยังถามด้วยซ้ำว่าทอมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ก่อนที่รถจะพุ่งมาชนเจ้าทอมจนหลุดเฟรมไปนั่นแหละครับ แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของทอมแอนด์เจอรี่พอเจ้าแมวหนูคู่นี้ไม่มีทางม่องเท่งกับเรื่องจิ๊บจอยแค่นี้แน่ ซึ่งจากการที่เสื้อผ้าของลูกค้ากระจัดกระจายเต็มพื้น นั่นจึงทำให้เคล่าโดนไล่ออกจากงาน ทางด้านเจอรี่ก็เดินทางมาถึงโรงแรมหรูใจกลางเมือง ซึ่งเจอรี่ก็คิดว่าที่นี่แหละที่เหมาะจะเป็นบ้านใหม่ของเขา ซึ่งทอมที่ไล่ตามเจอรี่มานั้น มันก็พยายามที่จะเข้าไปในโรงแรมด้วย แต่มันก็โดนพนักงานของโรงแรมโยนมันออกมา ในขณะนั้นเองเคล่าเธอก็เดินทางมายังโรงแรมแห่งนี้ โดยเธอมาตีเนียนเป็นแขกของโรงแรมเพื่อเข้ามาหาขนมกินฟรีนั่นเอง ในขณะนั้นเองเคล่าก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอกำลังรอยื่นใบสมัครงานที่โรงแรมนี้ นั่นก็ทำให้เคล่าปิ๊งแผนการบางอย่าง เธอตีเนียนเป็นฝ่ายบุคคลของโรงแรม และก็บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าคุณสมบัติของคุณนั้นไม่ผ่านมาตรฐานของโรงแรมแห่งนี้ และเคล่าก็ตีเนียนเอาประวัติงานของผู้หญิงคนนี้มาเป็นของเธอ และนำมันไปยื่นสมัครงานกับทางผู้จัดการของโรงแรมแทนนั่นเอง และจากประวัติงานนี้ก็ทำให้เคล่าได้เริ่มงานที่โรงแรมแห่งนี้ ในตำแหน่งผู้ดูแลงานแต่งงานของคู่รักมหาเศรษฐีที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ ในขณะนั้นเองเจ้าทอมที่มันกำลังหาทางเข้าไปในโรงแรมก็กำลังโดนฝูงแมวจรเจ้าถิ่นเล่นงานมัน แต่โชคยังดีที่มีคนจับหมาแมวจรผ่านมา นั่นก็ทำให้พวกแมวจรหนีไป เจ้าทอมเลยรอดมาได้ ทางด้านเจอรี่ก็ได้เจอช่องระบายอากาศสุดหรูภายในโรงแรมที่เหมาะสำหรับจะเป็นบ้านแสนสุขของเขาด้วย ทางด้านเคล่าเธอก็ตื่นเต้นและดีใจที่ได้เริ่มงานที่โรงแรมสุดหรู และเธอแรนผู้จัดการอีเวนต์ของโรงแรมก็ได้พาเคล่าเดินทัวร์เพื่อให้เธอรู้จักส่วนต่างๆของโรงแรม เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจอรี่กำลังเพลิดเพลินไปกับการจิกของต่างๆในโรงแรม เพื่อนำไปเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านใหม่ของเขา ส่วนเจ้าทอมก็กำลังสรรหาวิธีการต่างๆที่จะเข้ามาในโรงแรมให้ได้นั่นเอง ในเวลาต่อมาเมื่อเบนกับพรีตาคู่รักมหาเศรษฐีเดินทางมาถึงโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งทั้งคู่มีสไปซ์ที่เป็นหมาบูลด็อกและทูสแมวสาวแสนสวยมาด้วย และในขณะนั้นเองเจอรี่ที่กำลังมองหาของไปแต่งบ้านก็ดันไปสะดุดตาเข้ากับแหวนเพชรเม็ดโตที่อยู่บนนิ้วมือของพลีตาด้วย และในขณะที่กำลังจะพาพลีตาและเบนไปที่ห้องก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากทางห้องครัว นั่นก็เพราะเจอรี่ได้แอบมาขโมยชีส นั่นก็ทำให้เหล่าพ่อครัวต่างตื่นตกใจที่มีหนูอยู่ในโรงแรม ซึ่งแจ็คกี้ที่เป็นหัวหน้าพ่อครัวก็บอกว่าเราต้องจัดการหนูตัวนี้โดยด่วน นั่นก็ทำให้เคล่าอาสาที่จะหาทางจัดการกับเจอรี่ ทางด้านเจอรี่ก็ตกแต่งบ้านใหม่ของเขาด้วยของต่างๆที่จิกมาในโรงแรม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแหวนเพชรเม็ดโตของพลีต้าด้วย ต่อมาเคล่าก็หาวิธีต่างๆที่จะจับเจอรี่ แต่เจอรี่ที่มากด้วยประสบการณ์และรอดพ้นจากกับดักของเจ้าทอมมามากมาย ก็ไม่หลงกลกับดักนมแนมของเคล่า เวลาต่อมาทอมก็เริ่มหมดหวังที่จะหาทางเข้าไปในโรงแรมหรู แต่ทันใดนั้นเองเขาก็เห็นเจอรี่ที่กำลังนั่งกินนอนกินอย่างอิ่มหนำสำราญอยู่ในโรงแรม นั่นก็ทำให้ทอมพยายามที่จะหาทางเข้าไปในโรงแรมอีกครั้ง โดยทอมนั้นพยายามอยู่หลายครั้ง และในที่สุดทอมก็สามารถเข้าไปในโรงแรมได้ และก็ได้จัดการจับเจอรี่โยนไปนอกโรงแรม แต่เจอรี่ก็กลับมาได้อย่างง่ายดาย และห้องสุดหรูของโรงแรมแห่งนี้ก็กลายเป็นสนามรบของทอมแอนด์เจอรี่ไปโดยปริยาย นั่นจึงทำให้เกิดเสียงดังและข้าวของในห้องก็พังเสียหาย เทอแรนจึงสั่งให้เคล่านั้นเข้าไปดูในห้อง และเมื่อเคล่าเปิดประตูเข้าไปก็เจอเข้ากับเจ้าทอมที่อยู่ท่ามกลางห้องที่พังเละเทะ โดยเคล่าเธอก็จำได้ว่าเจ้าทอมคือแมวที่พุ่งชนจักรยานเธอในสวนสาธารณะ ทอมพยายามบอกเคล่าว่ามีหนูอยู่ในห้องนี้ นั่นก็ทำให้เคล่าปิ๊งแผนการขึ้นมา เธอจึงพาทอมไปแนะนำกับผู้จัดการโรงแรม เพื่อที่จะจ้างทอมเป็นพนักงานของโรงแรมแห่งนี้ โดยทำหน้าที่เพื่อไล่จับเจอรี่นั่นเอง ทางด้านเจอรี่ที่กำลังจิกของต่างๆเพื่อไปตกแต่งบ้านก็บังเอิญเจอกับทูชแมวสาวแสนน่ารัก แต่ฝีมือการจับหนูของทูชนั้นเหนือกว่าทอมหลายขุมนัก นั่นก็ทำให้เจอรี่เกือบเอาตัวไม่รอด แต่โชคยังดีที่พลีต้าเรียกทูชนั่นจึงทำให้ทูชยอมปล่อยเจอรี่ไปนั่นเอง อีกด้านหนึ่งเคล่าและทอมก็กำลังมายังบ้านของเจอรี่จากคำแนะนำของจอยที่บอกว่าเธอนั้นเห็นประตูเล็กๆอยู่บริเวณทางเดินของโรงแรม เคล่านั้นพยายามพูดโน้มน้าวให้เจอรี่ออกไปจากโรงแรมแห่งนี้ แต่ดูเหมือนเจอรี่จะติดใจความหรูหราของที่นี่และไม่ยอมย้ายออกไปอย่างแน่นอน นั่นก็ทำให้เจ้าทอมใช้ฝีมือการจับหนูที่มีอยู่น้อยนิดของมันพยายามไล่จับเจอรี่ แต่ทอมก็ทำพลาดอีกตามเคย นั่นก็ทำให้เคล่าหงุดหงิดมาก แต่ทันใดนั้นเทอแรนก็วิทยุเรียกเคล่ามาที่ห้องของพลีต้าและเบน ซึ่งเบนเรียกเทอแรนและเคล่ามาที่ห้องเพื่อขอความเห็นจากทั้งคู่ว่าจะดีไหมถ้าพวกเขาจะขี่ช้างในงานแต่งงานของพวกเขา โดยเทอแรนที่กำลังจดจ่ออยู่กับทูชที่กำลังใช้ลิฟต์ข่วนเก้าอี้อยู่ ก็แนะนำให้เบนและพลีตาเปลี่ยนจากขี่ช้างไปขี่แฮมสเตอร์แทน และพีต้าก็ได้ขอให้เทอแรนช่วยพาเจ้าสไปซ์หมาบูลด็อกของเบนไปเดินเล่น โดยเธอนั้นขอให้เคล่าอยู่คุยกับเธอก่อน ซึ่งพลีตาเธอบอกกับเคล่าว่าเธอดันทำแหวนเพชรเม็ดโตที่เป็นแหวนมั่นของเบนหาย แต่เธอไม่กล้าที่จะบอกเบนและเธอขอให้เคล่าช่วยตามหาแหวนวงนั้น ซึ่งเคล่าก็ตบปากรับคำว่าเธอจะช่วยพลีต้าตามหาแหวนมั่นให้ทันก่อนเข้าพิธีแต่งงาน ในเวลาเดียวกันเทอแรนที่พาสไปซ์มาเดินเล่นก็ต้องเจอกับงานหนักเพราะสไปซ์นั้น alert อยู่ตลอดเวลา และดันปล่อยระเบิดกองโตกลางถนนอีกด้วย ทางด้านของทอมมันก็กำลังคิดแผนการที่จะจับเจอรี่ให้ได้โดยไว และครั้งนี้ดูเหมือนว่าทอมจะทำสำเร็จ ทอมสามารถจับเจอรี่ได้ และมันก็ไม่รอช้าที่จะรีบส่งเจอรี่ออกไปจากโรงแรมแห่งนี้โดยเร็ว และนั่นก็ทำให้เคล่าดีใจมาก และรีบแจ้งข่าวดีนี้ให้ผู้จัดการโรงแรมทราบทันที และในขณะที่เคล่ากับคาเมรอนกำลังฉลองที่จัดการเจอรี่ได้ ทอมที่กำลังเล่นเปียโนอยู่ก็ไปสะดุดตาเข้ากับทูตแมวสาวสุดน่ารัก ในขณะที่ทอมกำลังเล่นเปียโนและร้องเพลงจีบทูชอยู่ เจอรี่ก็โผล่มาและยื่นข้อเสนอให้เคล่าว่าถ้าเคล่ายอมให้เจอรี่อยู่ที่โรงแรมหรูนี้ เจอรี่จะยอมคืนแหวนมั่นของพลีตาที่เคล่ากำลังตามหาอยู่ให้เธอนั่นเอง เป็นเวลาเดียวกันกับที่เทอแรนกลับมาจากพาสไปซ์ไปเดินเล่น และเมื่อสไปซ์เห็นเจอรี่มันก็คลุ้มคลั่ง และกระโจนเข้าไปในบาร์นั่นก็ทำให้ทอมแอนด์เจอรี่และเจ้าสไปซ์หมาบูลด็อกตะลุมบอลจนข้าวของในโรงแรมนั้นพังกระจัดกระจาย และก็ลากเทอแรนเข้าไปในพายุหมุนตะลุมบอลลูกนั้นด้วย ต่อมาเทอแรนก็บอกกับผู้จัดการโรงแรมว่าทอมกับเคล่าคือตัวการที่ทำให้เกิดเหตุโกลาหลที่ล็อบบี้โรงแรม และเทอแรนเสนอให้ไล่ทอมกับเคล่าออกทันที แต่ผู้จัดการก็กลับสั่งพักงานเทอแรนแทน นั่นก็เพราะว่าเคล่าสามารถหาแหวนมั่นที่พีต้าทำหายจนพบ และยังสามารถจัดการเจอรี่ออกไปจากโรงแรมได้อีกด้วย ผู้จัดการจึงเชื่อมั่นและไว้วางใจให้เคลาดูแลความเรียบร้อยในพิธีแต่งงานของพลีต้าและเบน และด้วยเหตุนี้เคลาจึงยื่นข้อเสนอกับทอมแอนด์เจอรี่ให้ทั้งคู่นั้นออกไปเปิดหูเปิดตานอกโรงแรม เพื่อให้การจัดเตรียมพิธีแต่งงานราบรื่นนั่นเอง นั่นก็ทำให้ทอมแอนด์เจอรี่ได้ใช้เวลาร่วมกันและสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆในเมืองใหญ่อีกด้วย ทางด้านเคลาก็กำลังรับมือกับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่คู่รักเบนและพลีตาจะใช้พวกมันเป็นส่วนหนึ่งในพิธีแต่งงานของพวกเขา ต่อมาในขณะที่ทอมแอนด์เจอรี่กำลังดูการแข่งขันเบสบอลทั้งคู่ก็ได้ก่อวีรกรรมโดยการยื่นมือเข้าไปรับลูกเบสบอลแทนผู้เล่นในสนาม นั่นจึงทำให้ทั้งคู่โดนเจ้าหน้าที่จับตัวไป และเทอแรนที่โดนพักงานและกำลังดูทีวีอยู่ ก็เห็นทอมแอนด์เจอรี่และนั่นก็ทำให้เขาปิ๊งแผนการอะไรบางอย่างขึ้นมา เทอแรนนั้นเดินทางมารับตัวทอมแอนด์เจอรี่โดยเขามีแผนการที่จะพาทอมแอนด์เจอรี่ไปยังงานแต่งงานของเบนและพลีตา โดยหวังให้ทั้งคู่ไปก่อกวนพิธีแต่งงานเพื่อแก้แค้นที่ผู้จัดการโรงแรมสั่งพักงานเขานั่นเอง ต่อมาที่โรงแรมในขณะที่งานแต่งงานกำลังราบรื่นและไปได้สวย เทอแรนก็แอบพาทอมแอนด์เจอรี่เข้ามาในพิธีแต่งงานและพูดยั่วยุให้ทอมจัดการกับเจอรี่ที่กำลังเพลิดเพลินกับขนมในพิธีแต่งงาน เจอรี่หนีทอมไปหลบบนเค้กแต่งงาน นั่นจึงทำให้แจ็คกี้หัวหน้าพ่อครัวโกรธที่เห็นเจอรี่มายุ่งกับเค้กแต่งงานที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขา เขาจึงตรงไปที่เค้กและใช้ไม้กวัดแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง นั่นก็ทำให้เค้กแต่งงานเละไม่เหลือชิ้นดี และเจอรี่ก็กระเด็นไปแหมะติดกับเหล่าช้างที่พีต้าและเบนขี่ในพิธีแต่งงาน นั่นจึงทำให้เหล่าช้างตื่นตกใจและพิธีแต่งงานของพีต้าและเบนก็กลายเป็นมหกรรมการไล่ล่าของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ที่มีทั้งช้างนกยูงหมาแมวหนูและยังมีเสืออีกด้วย และจากเหตุการณ์โกลาหลในครั้งนี้นั่นจึงทำให้เคล่ารู้สึกผิดและเธอก็สารภาพต่อหน้าทุกคน ว่าเธอใช้ประวัติงานของคนอื่นเพื่อยื่นสมัครงานที่โรงแรมแห่งนี้ และเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก นั่นก็ทำให้ทอมแอนด์เจอรี่รู้สึกผิดที่เป็นตัวการทำให้เกิดเหตุโกลาหลนี้ ทั้งคู่จึงร่วมมือกันเพื่อช่วยให้เคล่ากู้งานแต่งงานของพีต้าและเบนให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ เคล่านั้นสั่งให้ทอมแอนด์เจอรี่ช่วยกันหาวิธีพาพลีต้ากลับมาที่โรงแรม ส่วนเคล่าจะไปที่โรงแรมเพื่อพูดโน้มน้าวให้เบนจัดงานแต่งงานขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะเป็นงานแต่งงานที่เรียบง่ายแบบที่พลีต้าต้องการนั่นเอง และจากการแนะนำของจอยที่สวนสาธารณะใจกลางเมือง ก็ดูจะเป็นสถานที่ที่เหมาะจะจัดงานแต่งงาน และเคล่าก็ได้ขอให้เทอร์แรนช่วยดำเนินการจัดงานแต่งงานในครั้งนี้ โดยขู่ว่าถ้าเทอร์แรนไม่ยอมช่วยเคล่าจะบอกผู้จัดการโรงแรมว่าเทอร์แรนเป็นคนพาทอมแอนด์เจอรี่มาพังงานแต่งงานของพลีต้าและเบนนั่นเอง ทางด้านทอมแอนด์เจอรี่ก็ได้รับคำสั่งจากเคล่าว่าให้ทั้งคู่พาพีต้าไปที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองให้ได้ ซึ่งทอมแอนด์เจอรี่ก็ทำสำเร็จโดยล่อให้ทูตนั้นไล่งับโดรน โดยทอมจะบังคับโดรนไปที่สวนสาธารณะ และนั่นก็ทำให้พรีต้าตามทูตไปยังสวนสาธารณะนั่นเอง และเมื่อพีต้ามาถึงสวนสาธารณะก็พบว่าที่นี่ถูกจัดเตรียมเป็นพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายของเธอกับเบน โดยเบนนั้นกล่าวขอโทษพีต้าที่เขานั้นชอบเล่นใหญ่ทำโอเวอร์โดยที่ไม่เคยฟังความต้องการของพลีต้าเลย นั่นก็ทำให้พีต้ายอมยกโทษให้เบนและการแต่งงานของทั้งคู่ก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี และเคลาก็ได้แนะนำสาวที่เธอขโมยประวัติงานมาสมัครงานที่โรงแรม ให้ผู้จัดการโรงแรมได้รู้จักอีกด้วย และการร่วมมือกันของทอมแอนด์เจอรี่และเคลาก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็จบกันไปแล้วครับกับทอมแอนด์เจอรี่การ์ตูนสุดคลาสสิกที่โลดเล่นอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ซึ่งในวัยเด็กผมเองก็ชอบดูทอมแอนด์เจอรี่เอามากๆครับ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย